ก็ ปัญหาก็คือจากการที่เรา มีสภาพการเมืองการปกครองที่ไม่ปกติมาหลายปี นะฮะไม่ต้องนับถอยหลัง10 ปีเอาหลังรัฐประหารก็ได้ ดังนั้นการที่มันถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพมากเกินไป นะฮะแล้วก็การปกครองที่มัน ไม่ใช่ระบอบปกตินะฮะ ก็อันเนื่องมาจากการทำรัฐประหารเนี่ย มันจึงทำให้เป็นแรงกดต่อสังคม แล้วที่ใดมีแรงกด ที่นั่นต้องมีการต้าน นะถ้าเป็นสังคมที่ไม่มีการกด มันก็การใช้สิทธิเสรีภาพก็จะไม่มีลักษณะปะทุรุนแรง ดังนั้นต้องเข้าใจนะฮะว่า คือถ้าใครจะไปโทษ การที่มีการ ลุกขึ้นทวง อำนาจหรือทวงหรือต้องการปฏิรูปนะฮะโครงสร้างของประเทศทั้งหมดเนี่ยต้องเข้าใจว่า สังคมไทยมันถูกกดมานาน มันถูกกดมานานด้วยปัจจัยหลายอย่างและด้วยการทะเลาะเบาะแว้งของคนรุ่นเก่า นะฮะซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วก็แยกกันดังนั้น การที่มีเยาวชนคนรุ่นใหม่ซึ่งเขาไม่ได้สัมพันธ์อะไรเลยกับความขัดแย้งเดิม แต่เขาต้องการ เปลี่ยนอนาคต ตามความเข้าใจของเขา อาจารย์มองว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วมันมีเหตุมีผลว่าทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนั้น นะเพราะนั้น เราต้องเข้าใจว่า โลกมันเปลี่ยนเร็ว เยาวชนเหล่านี้เมื่อ5 ปีก่อนอาจจะไม่มีอะไรอย่างนี้เลยเรานึกไม่ออกกันว่าเมื่อ6 ปีที่แล้วจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เมื่อโลกมันเปลี่ยนเร็วผู้คนก็เปลี่ยนเร็ว ดังนั้นผู้ที่เป็นผู้สูงอายุ หรือเป็นผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ย ต้องปรับตัวนะคะ ปรับตัวแล้วก็ปรับความคิดก็คือเข้าใจเยาวชนถ้าคุณคิดว่าเขาไม่ถูกตรงไหนคุณก็สามารถพูดได้ด้วยเหตุด้วยผล เพราะว่าเท่าที่อาจารย์ดูเด็กพวกนี้หลายคนเป็นคนที่อ่านหนังสือ อ่านประวัติศาสตร์ แล้วเรียนเก่ง ถ้าเป็นเด็กมัธยมอย่างโรงเรียนเตรียมเนี่ยก็เป็นหัวกะทิทั้งนั้นเลย ดังนั้นเนี่ยมันต้องพูดจากับคนเหล่านี้ด้วยเหตุด้วยผล จะใช้อำนาจเนี่ยมันไม่ได้ก็ขนาดนายกก็ยังพูดเองว่าสมมติว่าจะไปห้ามก็ห้ามไม่ได้เอาจริงๆไม่มีใครจะใช้อำนาจอะไรไปห้ามได้ จะใช้อำนาจว่าคุณเป็นอดีตแกนนำ หรือคุณเป็นนายกรัฐมนตรีหรืออะไรอ่ะหรือเป็นผู้ใหญ่มาก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้ทั้งนั้น เพราะว่าเขาใช้เวลามากพอ ในการก้าวข้าม นะปัญหาเพื่อที่เขาจะไปข้างหน้าดังนั้นขอให้เข้าใจมีอย่างเดียวก็คือคนรุ่นก่อนต้องปรับตัวให้ทัน นะคุณต้องปรับตัวให้ทันโลก คุณถึงจะพูดกับเขารู้เรื่อง